สวัสดีครับ สรุปตลาดหุ้นอเมริกากันหน่อยครับ นักลงทุนอย่างเราจำเป็นต้องรู้ข่าวสารความเป็นมาเป็นไปของหุ้นนะครับ หุ้นของเราที่เราออมอยู่นั้นมีความเคลื่อนไหวเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มกันด้วย 18 หุ้นยักษ์นะครับ เรียงตามมูลค่าการตลาดเลยนะครับ สัปดาห์นี้มีผู้รอดอยู่แค่ 2 รายเท่านั้นเองครับ ก็คือในส่วนของที่เป็น Energy นะครับ น้ำมันมี Exxon Mobil นะครับ กับ Chevron นะฮะ นอกนั้นร่วงลงหมดเลยครับ โดยที่ Tesla นั้นหนักที่สุดครับ 16% เลยทีเดียว ตอนนี้ Johnson Johnson นั้นขึ้นมาแซง Tesla แล้วนะครับ โดยขึ้นมาอยู่อันดับที่ 7 ตามติดกับ United Health แล้วครับ 2 Healthcare ตัวนี้นะฮะ คาดว่า Tesla นั้นน่าจะโดน Exxon Mobil แซงในไม่ช้านี้นะครับ เพราะว่า Market Cap นี่ห่างกันไม่เท่าไหร่เองครับ ตามติดจี้มากๆ ส่วน Nvidia ขึ้นมาที่ 10 อันดับแล้วนะครับ Top 10 แต่วิกฤตครั้งนี้ครับ ก็ต้องบอกเลยว่าหุ้น Finance ของอเมริกานั้นค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งกันนะครับ ขนาดวิกฤตการเงินนะครับ แปลตรงตัวเลยคำว่าการเงินนี่ก็ยังเอาพวกยักษ์ใหญ่ Finance ของทางอเมริกาไม่ค่อยจะลงนะครับ Visa JP Morgan นะครับ แล้วก็ Mastercard นี่ยังอยู่ใน Top 20 เลยนะฮะ แต่ก็ไม่แน่ครับ ต้องรอดูกันยาวๆ แต่นี่วิกฤตมันผ่านมาเป็นปีแล้วนะครับ ยังคงอยู่ได้ขนาดนี้ก็ต้องถือว่าให้เครดิตนิดนึงนะครับ ใครอยากเก็บหุ้นยาวๆเกี่ยวกับหุ้นการเงินนะครับ 3 ตัวนี้เนี่ยก็แนะนำเลยนะครับ แต่ถ้า 3 ตัวนี้นะฮะ ให้ผมเลือกนั้นมีการเลือกที่แตกต่างกันนะครับ ผมขออนุญาตตัดวีซ่าออกไปเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ แต่ของวีซ่านะฮะกับ Mastercard เราจำเป็นต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ 2 ตัวนี้นั้นเน้นกันที่ราคาหุ้นครับ ไม่ได้เน้นที่ปันผล เพราะปันผลเขาให้น้อยมากนะฮะ แทบจะเกษียณไม่ได้เลย จะเน้นกันที่ราคาหุ้นเอา ถ้าให้เลือก 2 ตัวนี้ผมไปที่ Mastercard ครับ เพราะว่าด้วยทิศทางแล้วก็ผลงานในอดีตนะฮะ ค่อนข้างที่จะชอบมากกว่าครับ เพราะว่า Visa นั้นให้ผลตอบแทน 10 ปี ระดับเกือบ 200% นะครับ แต่ถ้า Mastercard เนี่ยระดับเกือบ 600% ให้กับผู้ถือหุ้นเลยเดียว ส่วนถ้าเป็นเน้นปันผลนะครับ ระดับ JP Morgan ที่จ่ายปันผลอยู่ 3% อันนี้ก็คือช่วยเราเติมพอร์ตได้แล้วครับ ก็เก็บแตกต่างกันครับ อย่างน้อยๆมี 2 ตัวนี้ก็ยังดีนะครับ ถ้าใครชอบการเงินเป็นผู้นำอุตสาหกรรมเลยทีเดียว ลิลลี่หุ้นยานี่ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ อยู่อันดับที่ 16 นะฮะ ไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์ค่อยๆรูดลงมานะครับ ยังไม่ใช่เวลาของกลุ่ม tech นะฮะ ก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเศรษฐกิจดีขึ้นมาเมื่อไหร่ผมว่าก็ขึ้นไปลุ้น top 10 กันหมดนะฮะมาดูหุ้นที่เป็นผู้ชนะนะครับ ประจำสัปดาห์นี้นะครับ มีใครบ้างนะครับ โมเดอร์นาอยู่อันดับที่ 3 นะครับ นี่ฮะที่เรารีวิวกันมานะครับ ว่ามีผู้ถือหุ้นมาลงทุนเยอะมากๆเลยนะครับ สัปดาห์นี้ แต่ก็ยังแพ้ Horizon ตัวนี้ครับ เป็นกลุ่ม Healthcare เหมือนกันนะฮะ ตัวนี้นี่ไม่ธรรมดานะครับ เป็นบริษัทที่ทั้ง Johnson Johnson และก็ Amgen นะครับ พากันประมูลเพื่อจะซื้อบริษัทนี้นะฮะ แต่สุดท้ายแล้วครับ Amgen ได้ไปนะฮะ Johnson Johnson ก็ยอมแพ้ไป ทำไมบริษัทยักษ์ใหญ่ถึงจะเอาเจ้า Horizon นี้นะครับ เพราะว่าบริษัทนี้นะครับ นอกจากจะทำยาพวกแก้อักเสบ โรคเกาต์โรคอะไรต่างๆนะครับ ที่คนเป็นกัน แต่บริษัทนี้นั้นทำเกี่ยวกับโรคหายากด้วยครับ นี่ไม่ธรรมดานะฮะ อะไรที่แบบโรคที่หาคำตอบไม่ได้ โรคที่มี1ในล้าน บริษัทยานี้จัดการให้นะครับ มีวิจัยมากมายเหมือนกันนะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าพอร์ตยานั้นเยอะขนาดไหนนะครับ แต่ก็ต้องมีของดีแล้วครับ ระดับที่ 2 ยักษ์ใหญ่นั้นแข่งกันนะครับ เป็นผู้ชนะเยอะที่สุดเลยครับ ขึ้นมาถึง 16% นะฮะ ส่วน Amgen ที่ซื้อ Horizon ไปตัวนี้นะครับ ก็หุ้นร่วงลงมานะฮะ เพราะว่าผู้ถือหุ้นเกรงว่าจะใช้เงินเยอะเกินไปนะครับ แต่ก็ไม่ต้องห่วงครับ เป็นความกลัวระยะสั้นมากกว่านะครับ เพราะว่าในวันเดียวกับที่หุ้นร่วงนะครับเพิ่งประกาศขึ้นปันผลอีก 10% เลยนะฮะเป็นหุ้นยาที่เก็บได้ครับ Amgen ตัวย่อ AMGN นะครับ หุ้นเกี่ยวกับสร้างบ้านเริ่มมีการกระเตื้องขึ้นมาแล้วนะครับ เขาขึ้นมาจาก bottom แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่เก็บนี่เก็บไปนิดหน่อยก็ยังดีนะครับ ใครชอบหุ้นสร้างบ้านของอเมริกานะครับ เป็นธุรกิจที่จะอยู่ยั่งยืนยงไปแน่นอนแล้วครับ เพราะดีลกับทางอสังหาอเมริกาโดยตรงนะฮะ ยังมีพื้นที่อีกมากมายนะครับอเมริกาให้ได้สร้างบ้านนะครับ ประชากรมีแต่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อพยพมาที่อเมริกา คนอเมริกานี่ย้ายถิ่นฐานบ่อยมากๆครับ PHM นะครับ Pulte Group นะฮะกับ DR Horton นะครับ ถ้าให้เลือก 2 ตัวนะครับ ผมไปผู้นำทางอุตสาหกรรมนี้นะครับ ก็คือ DR Horton นะฮะ ผลงานนี้ Pulte Group สู้ไม่ได้เลยครับ อันนี้เป็นผู้นำอย่างแท้จริงนะฮะ 10 ปีมานี้ให้กำไรผู้ถือหุ้น 300 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ธรรมดาเลยสำหรับหุ้นรับสร้างบ้าน ผู้แพ้บ้างครับ ยังเป็นหน้าตาเดิมๆเลยฮะ อุตสาหกรรม EV ยังหนักเลยนะครับ ค่อนข้างน่าเป็นห่วงเลยครับ ความกลัวนั้นเยอะมากๆนะฮะในอุตสาหกรรมนี้จากนักลงทุน Rivian Tesla Lucid โดนหมดครับ ลบเยอะมากๆด้วยนะครับ ระดับ 15% ขึ้นไปเลยทีเดียว ค่อนข้างน่าเป็นห่วงครับ ใครลงทุนอยู่ก็ถือโฮไว้รอนิดนึงนะครับ ดูทรายเขาก่อนว่าจะเป็นยังไง หลายท่านอาจจะคิดว่าเฉพาะ Tesla ไม่ใช่นะครับ ทั้งอุตสาหกรรม EV จริงๆนะครับ Roblox ครับก็โดนลงมานะครับ ผู้ใช้ไม่ได้ตามเป้านะครับ Paramount กับ Warner Brothers นะครับ ธุรกิจบันเทิงก็ยังน่าเป็นห่วงนะครับลบ 11% กับลบ 10% มาดู Heat Map ประจำสัปดาห์ที่ผ่านมากันหน่อยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่าเป็นสัปดาห์ที่เต็มไปด้วยการขายออกอย่างแท้จริงเลยนะครับ โอ้โห แดงแดงเข้มแดงอ่อนนี่สลับกันแล้วนะฮะ ตรงที่ดำๆก็คือลบนะครับ โดนขายออกแต่ว่าไม่เยอะมาก ผู้รอดมีแค่ Energy กลุ่มเดียวเท่านั้นเองนะครับ ยังไปต่อได้นะครับ ตอนแรกนึกว่าจะเริ่มร่วงลงมาแล้ว ถ้าเป็นกลุ่มเทคโนโลยีนะครับ Semiconductor AVGO ครับ เก็บกันหรือยังครับเพื่อนๆ ตัวนี้นี่สายปันผลยังไงก็ต้องเก็บนะครับ ต้องขออนุญาตชี้ออกหน้าออกตาหน่อยเพราะว่าหาไม่ได้ง่ายๆครับ 5 ปีจะขึ้นปันผลระดับ 30% แล้วก็อยู่ในอุตสาหกรรมที่เป็นเทรนด์ของโลกด้วย Facebook นะครับของพี่มาร์กนี่ก็เริ่มกระเตื้องขึ้นมาแล้วนะครับ JP Morgan นะครับบอกว่าให้รีบช้อนได้แล้วนะครับ เก็บไว้หน่อยก็ยังดี เพราะว่าปีหน้านั้นอาจจะกระเตื้องขึ้นมาแล้วครับสำหรับ Facebook Consumer Cyclical นะครับมีแค่หุ้นเกี่ยวกับอุปกรณ์สร้างบ้านนะครับแล้วก็ของใช้เบ็ดเตล็ดเท่านั้นนะครับที่เป็นผู้รอดส่วนมีเพื่อนๆบอกมาว่าอยากได้หุ้นอาหารนะครับหาตรงไหนนะครับหาตรงนี้ครับหุ้นอาหารอยู่นี่นะฮะตรงนี้เป็นหุ้นที่ปู่วอร์เรน บัฟเฟตชอบนะครับ Kraft Heinz นะครับซอสมะเขือเทศแต่เขาทำมากกว่าซอสนะฮะแต่คนไทยจะคุ้นกันกับซอสมะเขือเทศตัวที่เป็น Kraft Heinz แต่ถ้าผมเน้นนะฮะผมจะเน้นให้เป็นตัวนี้นะครับมีเก็บอยู่เหมือนกันนะครับ GIS ตอนแรกนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วนะครับแต่กลายเป็นว่าหุ้นขึ้นเรื่อยๆเลยนะฮะตอนนี้ดอกเบี้ยจ่ายอยู่ประมาณ 2% กว่านะครับ GIS นะครับ General Mills ทำโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยครับที่เป็นขนมขึ้นห้างของอเมริกานะครับรวมถึงอีกหลายห้างทั่วโลกนะฮะเขาก็จ่ายออกไปเยอะมากๆ Finance ไม่รอดนะครับ Healthcare ก็แทงไม่ไหวนะครับโดนกันไปหมดเลยครับ Moderna อยู่ตรงนี้นะครับถ้าใครชอบดู Heat Map ก็เช็คตรงนี้ได้ครับ Moderna รอลุ้นกันสัปดาห์นี้นะครับว่าจะมีแรงช้อนซื้อกันบ้างหรือเปล่าเพราะสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ลงมา2สัปดาห์ติดแล้วนะครับลุ้นนะฮะสัปดาห์นี้มันน่าจะมีแรงช้อนซื้อเข้ามาบ้างแหละมาสรุปข่าวที่สำคัญกับผู้ถือหุ้นหน่อยนะครับส่วนมากนี่ก็จะเป็นหุ้นยักษ์ใหญ่นะครับแล้วก็อยู่ใน S&P 500 ที่คนไทยถือกันเยอะมากๆนะครับกองทุนนี้ Microsoft นะครับเดินหน้าเกมรุกหนักมากๆจริงๆนะครับวันจันทร์นะครับตกลงที่จะซื้อกิจการประมาณ 4% ของตลาดหลักทรัพย์ลอนดอนนะครับอันนี้ถือเป็นก้าวที่น่าสนใจมากๆของ Microsoft นะครับต้องจับตามองครับว่าข้อมูลที่จะได้จากตลาดอังกฤษนะครับจะทำให้ Microsoft นั้นเติบโตขึ้นไปได้อย่างไรบ้างนะครับ S&P ไม่ห่วงครับเพราะว่ามี Microsoft อยู่ในนั้นแล้วแต่ใครที่ชอบถือหุ้นรายตัว Microsoft นี่ต้องบอกว่าไม่มีไม่ได้จริงๆนะครับโอ้โหลุกหนักมากจริงๆเก็บพอร์ตเป็นว่าเล่นเลยนะครับในยามวิกฤตตอนนี้ถึงเวลาลงทุนของเขาเลยแล้วครับแล้วก็ไม่แพ้กันครับ Apple ก็พยายามเก็บเหมือนกันครับนี่ลงทุนในญี่ปุ่นนะครับสองตัวนี้นะครับอันดับ1กับอันดับ2แข่งกันมาก Microsoft นั้นมีเครื่องเกม Nintendo นะครับอยู่ในพอร์ตก็แข่งกับตัวนี้แหละครับ Sony PlayStation 5 นะครับของ Sony ยอดขายในอเมริกานะครับพุ่งสูงขึ้นในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเริ่มคลายกังวลแล้วนะครับกับปัญหาเรื่อง Supply Chain Pfizer ครับตัวย่อ PFE นะครับให้ปันผลดีงามมากๆนะครับแล้วก็มั่นคงสุดๆคาดการรายได้ต่อปีจากวัคซีน mRNA นะครับว่าจะได้ยอดแตะหมื่นล้านดอลลาร์นะครับภายในปี 2575 ยังขายได้โอเคอยู่นะครับแม้ว่ายอดจะไม่ได้แบบว่า peak ๆเหมือนสมัยก่อนไม่ได้มีแค่ mRNA นะฮะในพอร์ตยาของ Pfizer ต้องบอกว่าหลากหลายมากๆนะครับเป็นบริษัทที่เก่าแก่มากๆนะครับบริษัทหนึ่งบนโลกนี้ Raytheon นะครับตัวย่อ RTX นะครับอยู่ในกลุ่ม Defensive นะครับเป็นผู้นำอุตสาหกรรมอยู่นะครับตัวนี้ให้ปันผลดีเหมือนกันนะครับเป็นคู่แข่งกับ LMT นะครับ Lockheed Martin โชว์ความร่ำรวยแล้วครับประกาศซื้อหุ้นคืนนะครับมูลค่าประมาณ 6,000 ล้านดอลลาร์บริษัทไหนที่ซื้อหุ้นคืนนะครับสันนิษฐานได้เลยว่าเงินเหลือใช้ฮะสามารถที่จะนำเงินมาซื้อหุ้นคืนได้ก็ต้องยกเครดิตเรื่องการเงินให้บริษัทนั้นนะครับฐานะการเงินดีมันก็อุ่นใจละฮะ Rivian ครับยกเลิกแผนการผลิตรถตู้ไฟฟ้าในยุโรปร่วมกับ Mercedes นะครับอาจจะเป็นส่วนหนึ่งทำให้หุ้นร่วงลงไปอีกหรือเปล่านะครับความกังวลยิ่งมีเยอะๆอยู่รัฐบาลสหรัฐครับใช้จ่ายอีกแล้วครับและใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นนะครับมากกว่าเดือนพฤศจิกายนในปีที่แล้วนะครับถ้าเทียบเป็นรายปีโครงการเยอะมากครับนู่นนี่นั่นโหจะพิมพ์กันไปไหนนะครับใช้เยอะจริงๆนะครับขนาดวิกฤตรอบนี้ Apple นะครับร่วมมือกับ Tata Group นะครับจากอินเดียเปิดร้านค้า100แห่งนะครับจำหน่ายผลิตภัณฑ์เฉพาะของ Apple นะครับ SpaceX เสนอขายหุ้นวงในของบริษัทเอกชนนะครับราคา 77 ล้านดอลลาร์ต่อหุ้นนะครับอันนี้ก็เป็นบริษัทในเครือของ Elon Musk นะครับ IBM ครับร่วมมือกับ Rapidus นะครับประกาศร่วมมือเชิงกลยุทธ์ครับสร้างเซมิคอนดักเตอร์ชั้นสูงในญี่ปุ่นครับจับตามองเลยครับ IBM จากหุ้นที่ต้องบอกว่า ไม่น่าจะมีความหวังเท่าไหร่จากผู้ถือหุ้นนะครับตั้งแต่แตกหุ้นลูกไปนี่โอ้โหทรายดีๆมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมก็เพิ่งมาเริ่มติดตามช่วงหลังๆนี่นะครับหลังจากที่เห็นว่าทรายเขาเริ่มจะดีนะครับเดี๋ยวรอดูต่อไปครับว่า IBM จะดีขึ้นได้จริงๆหรือเปล่าแต่ต้องบอกว่าปันผลนั้นดีงามมากๆนะครับ IBM วันอังคารนะครับประกาศเงินเฟ้อ CPI ครับสรุปว่าอยู่ที่ 7.1 นะครับเทียบเป็นรายปีต่ำกว่าที่คาดการไว้ 7.3% นะครับตอนนี้มีร่างกฎหมายใหม่นะครับพยายามแบนแอป TikTok นะครับในรัฐสภาอเมริกา Realty Income นะครับตัวย่อ O นะครับหุ้นอสังหาริมทรัพย์ยอดฮิตของอเมริกานะครับประกาศขึ้นเงินปันผลครับ 0.2 ดอลลาร์ต่อหุ้นนะฮะจ่ายปันผลรายเดือนอีลอน มัสก์นะครับเสียตำแหน่งบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลกแล้วครับให้กับเบอร์นาร์ด อาร์โนเจ้าของหลุยส์วิตตองแล้วก็อีกหลายแบรนด์มากมายนะครับ Twitter นะครับมีแต่เรื่องแย่ๆครับทั้งหุ้น Twitter และก็ Tesla นั้นก็พากันร่วงเลยนะครับมีข่าวว่าไม่จ่ายค่าเช่าสำนักงานทั่วโลกนะครับรวมถึงสำนักงานใหญ่ในซานฟรานซิสโกเป็นเวลาหลายสัปดาห์นะครับเห็นข่าวบอกว่ากำลังเจรจากันอยู่นะครับไม่รู้ว่าด้วยเหตุนี้หรือเปล่านะครับที่อีลอน มัสก์ถึงขายหุ้น Tesla ออกมาใช้หนี้นะครับมีข่าวว่าอย่างนั้นนะฮะวันพุธนะครับจุดเปลี่ยนเลยครับของตลาดหุ้นเรานะฮะไซ CPI ที่ดีเงินเฟ้อที่ลดลงนะครับไม่ได้ช่วยเลยนะครับเฟดประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก 0.5% นะครับตอนนี้ทั้งหมดก็อยู่ในระหว่าง 4.25 ถึง 4.5 แล้วครับหนักมากๆเลยครับเศรษฐกิจถดถอยในปีหน้าที่คาดการณ์นั้นตอนนี้อยู่ไม่ไกลแล้วครับไม่น่าจะรอดนะฮะถ้ายังขึ้นต่อไปอีกเรื่อยๆเพื่อนๆคนไหนอยู่รัฐแคลิฟอร์เนียบ้างครับขอเสียงหน่อยนะครับคอมเมนต์มากันได้นะฮะตอนนี้ก็มีข่าวดีนะครับเพราะว่ารัฐเตรียมตัวสร้างเครือข่ายเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้านะครับและสถานีเติมน้ำมันเชื้อเพลิงไฮโดรเจนนะครับรถไฟฟ้านั้นเต็มถนนไปเรียบร้อยแล้วนะฮะมีแต่เทสลาทั้งนั้นเลยเริ่มจะเห็นเยอะขึ้นเรื่อยๆทุกๆปีแล้วครับแล้วก็ในวันพุธนี้เองนะครับอีลอน มัสก์ยื่นฟอร์ม 4 นะครับอย่างที่คลิปที่เรารายงานกันไปว่าขายหุ้นเทสลาออกไปเยอะมากๆนะครับมูลค่าประมาณ 3.6 พันล้านดอลลาร์เลยนะครับก็มีข่าวว่าจะเอาเงินจำนวนนี้นะครับไปลงที่ Twitter หมดเลยครับวันพฤหัสนะครับก็มีข่าวดีๆเกี่ยวกับ Tesla บ้างนะครับแม้จะไม่ได้ช่วยหุ้น Tesla ขึ้นมาสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็เป็นวันที่มีผู้ถือหุ้นช้อนหุ้น Tesla ขึ้นมาแล้วครับก็จะเปิดตัวโรงงานใหม่นะครับจะประกาศความเคลื่อนไหวในสัปดาห์หน้านะครับก็รอฟังได้นะครับโรงงานใหม่ในเม็กซิโกนะครับ Google ครับกำลังทดสอบเบต้าบัตรประจำตัวประชาชนแบบดิจิทัลนะครับต่อไปก็จะเป็นดิจิทัลกันหมดแล้วครับจะบุกเบิกโดย Google ครับ Netflix ครับย่ำแย่เลยฮะเกี่ยวกับการที่จะให้บริษัทต่างๆมาลงโฆษณานะครับขณะมีโปรโมชั่นหลายๆอย่างก็ยังไม่สามารถได้ตัวเลขตามเป้าได้นะครับน่าเป็นห่วงครับกับธุรกิจสตรีมมิ่ง และ Walmart ครับนี่จะส่งสินค้าด้วยโดรนแล้วนะครับเริ่มแล้วนะครับมีข่าวมาตั้งแต่2ปีที่แล้วนะครับว่าจะส่งสินค้าด้วยโดรนแบบจริงๆจังนะครับหมายความว่าแผ่ขยายเป็นวงกว้างจะให้มันกลายเป็นเรื่องปกติให้ได้นะครับและบอกเลยว่าตอนนี้พร้อมแล้วนะครับกับบริการนี้สำหรับลูกค้าที่อยู่ในแทมปาออร์แลนโดนะครับดัลลัสและฟีนิกซ์ใครที่มีประสบการณ์ตรงนะครับยังไงคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะอยากรู้เหมือนกัน Tesla เปิดตัว Tesla Electric Car นะครับก็ต้องการที่จะเป็นผู้บุกเบิกนะครับอีกแล้วกับรถที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะฮะวันศุกร์นะครับอันนี้แปลกใจมากๆเลยครับ ARK Innovation ETF นะครับของ Cathie Wood ได้รับเงินลงทุนนะครับกว่า 1.5 พันล้านนะครับหมายความว่านักลงทุนเอาเงินมาลงทุนนะครับในขณะที่เราขายหุ้นเทคโนโลยีออกไปนะครับก็จะมีนักลงทุนอยู่กลุ่มนึงนะครับกลุ่มที่เรียกว่าใจถึงนะฮะในวิกฤตนี้ก็คือเก็งกำไรนะครับว่าเศรษฐกิจกลับมาเมื่อไหร่นะครับเงินพวกเขาเย็นพอรออย่างเดียวครับช้อนไว้ถึงเวลาเศรษฐกิจกลับมาแล้วก็ขายน่าจะทำกำไรได้เยอะนะครับอาศัยการวิเคราะห์แล้วก็ผ่านวิกฤตมาหลายครั้งนะครับถึงจะมีจิตใจที่แข็งแกร่งพอที่จะช้อนหุ้นในวิกฤตรอบนี้ได้นะครับเป๊ปซี่นะครับตอนนี้ก็แน่นอนแล้วครับว่าจะใช้ Tesla Semi นะครับ100 คันกำลังจะเริ่มใช้งานจริงแล้วนะครับแล้วก็จะติดตั้งแผงชาร์จ Tesla ด้วยในเมืองโมเทสโตกับซาคราเมนโตแนนซี่เพโลซี่นะครับก็หนุนเหมือนกันครับห้ามใช้ TikTok ในรัฐสภานะครับกลัวมีการดักฟังนะครับกลัวจีนจะรู้อะไรบางอย่างนะฮะก็อะไรห้ามได้ลดความเสี่ยงได้ก็ลดไปก่อนนะครับสัปดาห์นี้นะครับมีประกาศผลงานประจำไตรมาสด้วยนะครับมีของ GIS นะครับที่ผมเพิ่งแนะนำไปเมื่อตอนต้นคลิปนะครับใครสนใจก็รอฟังผลประกอบการเขาก่อนนะครับ GIS อยู่ตรงนี้นะครับเป็นวันเดียวกับ Nike แล้วก็ FedEx เลยนะครับโดยที่วันพุธนะครับนี่ฮะ Micron ครับอีกหนึ่ง Semiconductor ที่ได้รับการสนับสนุนสร้างโรงงานที่ใหญ่มากๆนะครับจากรัฐบาลไบเดนนะครับอันนี้ต้องรอติดตามนะครับว่าผลประกอบการเขาจะเป็นยังไงบ้างเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็ลองคอมเมนต์กันมาดูได้นะครับแล้วพบกับสรุปตลาดหุ้นอเมริกาใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ